สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะมื้อนี้มาที่วัดครูบาบ้านโนนนะคะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็มาตามเลขให้ท่านผู้ชมนะคะ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นกในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาหวยเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปหาปูนำกันงวดที่แล้วปู ได้2หาตรงๆเลยนะคะเนาะแต่ไม่ได้มาถ่ายทำนะคะ มีช่องพอเพชรพารวยเพิ่นมาอยู่นะคะ กับแม่หมูพาโชคนะคะงวดนี้น้องมางวดแรกนะคะเนาะก็ฝากติดตาม ในเด้อค่ะเด้อเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปหาปูน้ำกันเลย แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกในเด้อค่ะ เนาะ
หรือ935ผู้บอก
เอา เอา6 ล้านเก่าลงไปยังอาจารย์6 ล้านเก่าลงไปยัง
เอาเนาะ
อืม
โอ้ยหลักร้อยมันบ่เข้ากันนะ
อืม
35 มี 9มี 5
53 53 53 53
53
เอา53สิ
คุณเด
53 735ตอน
0 053บ่มี
053บ่มี
มันอาจจะมีนะ อ๋อไม่มีไม่มี
853
853ก็ไม่มี
มีแต่453
53 53
858เนี่ย
8ที่เมื่อกี้นี่ ผมเบิ่งมันอย่างนี้
บ่7
3 7 7 1 7 7 8ตรงนี้
เอา0 059เด้
059 059
บ่มี
บ่มี
559 359 059บ่มี959 559
859เด้ บ่มี
บ่มี มีแต่858
บ่
อืม
หลักร้อยเป็น0กับ9ปะคะปู่
08
0กับ8 0กับ8กับ 858มีแต่858ปะ
มี858
ซ้ำ ซ้ำเก่าครับ
มันก็ซ้ำเก่านั่น
อันนี้งวดก่อนบ่ครับนี่
แม่นตัวนี้งวดก่อนมันบ่เข้าพี่มันเข้าตัวหลักหน่วยพี่
ขึ้นได้เด้ เอาคือว่าบ่เข้า
บ่เข้ามันจับคู่บ่ได้
จับเอื้อจับคู่บ่ถือเนาะครับ
แม่
อันแต่ว่าโครงสร้างมันมีอยู่เด้ อันโครงสร้างมันเป็น
มี
หลัก
025แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะครับเนาะ
มันเป็นหลักหน่วยนะ
โอ้ครับ
มันเป็นหลักหน่วยมันเข้าแต่ห้ามัน
ครับ
เลยบ่ได้
เดี๋ยวโค้งตัวโครงสร้างบัดมีตัวโครงสร้างบัดมีมาอยู่
มันหลักสิบมันบ่เข้า <laughs> บ่เข้าจักตัวเลย
โอ้ครับ
เลยพลาด
อืม เขาอยู่แต่ว่าจับคู่บ่ถือ
แต่ว่า บ่แม่นเด้ ขโมยในหลักสิบแหมมันบ่เข้า ตัวหลักสิบมัน
หลัก
อืม
เขาแต่หลักหน่วย
บ่เข้า เออตัวหลักหน่วยนี่มันมานำกันเลยเห็นบ่
อืม
ก็หลักหน่วยมันมาทั้งสองทั้งห้า หลักหน่วยน่ะ
อืม
มันศูนย์มันก็เป็นหลักหน่วยล่าง
อืมครับ
ห้าหลักหน่วย
นั่นเห็นบ่ มันเป็นหลักหน่วยศูนย์กับเข้าตัวเลื่อมมันออก72แม่นบ่ครับ
070
70
70
70มันก็เข้าตัวหลักหน่วยนี่เด้
อืม
อืม มันเข้าหลักหน่วยมันเข้าศูนย์กับห้าแต่ว่าตัวสองนี่ก็แม่นอยู่มันเห็นบ่ถือ
มันบ่ถือ
มันเป็นหลักหน่วยเนาะครับเนาะ
แม่น
มันเป็นหลักหน่วย
โดดไปหลักสิบ งวดนี้ก็เลยเดี๋ยวนี้ ที่ครูบาเฮ็ดเอาหลักร้อย8กับ0หลัก10 5กับ 1หลักหน่วย9
อืม
3 4 7
อืม เลขคำนวณบ่คะเนี่ย
แม่น
เลขคำนวณนั่น
เลขคำนวณ
อืม
10ล่าง3 4อันนี้ปูจับคู่ให้ไปจับให้แล้วอ๋อข้างบน
นี่เด้
อืม
อัน เอาอันกระตัวนี้เลยครับนี่
หืม
กระตัวนี้ลักใดครับนี่
ตัวได้ห้านี่บ่
บ่ครับ8กับ0นี่เด้
หลักร้อย
หลักร้อย
โอ้หลักร้อย โอ้ผมก็ลืมเบิ่งตัวหนังสือ
หลักร้อย8กับ
8กับ 0
0 หลักสิบ5กับ1หลักหน่วย9 3 4 7
แต่ว่าคันหน่วยบนมันมีแค่9กับ3
อืม
ค่ะ
หลักหน่วยอันนี้ห้ามันนั่น
อืม
เป็นหลักหน่วยล่างหนนะก็เลยว่าเอามาใส่น้ำกันเลยหนนะ
อ
ครับ
อ๋อื
ม
ก็เลยมาจับใส่นี่
3กับ4
อัน3กับ4นี่เป็น
หลักสิบล่าง
อัน 10ล่างตัวครับนี่
อืม
แม่น
อ๋อมันมีทั้งล่างทั้งบน
โอ้ 10 อาจารย์ไม่เฮ็ดให้ละเอียดเด้
จ้ะ
อืม
หาใส่เอา จับใส่เอา
นะจับคู่เอา
อ๋อ
ตัว
อ๋อ
ใดมาแห้งก็จับใส่เลยเนาะครับอาจารย์เนาะ
อืม
ตัวใดไม่แห้งเราก็จับใส่
นั่นเด้ ล่างปูก็ให้4 9 3 9
ถ้าบน
ให้แล้ว
มี
ใส่
59
อืม
53แค่สองตัวเพราะครูบาบ่มักหนึ่งก็เลยบ่จับคู่เลย
โอ้ ข้างบน
อ
โอ
บ่มัก้
ืม
โอ้นี่
หนึ่ง
ค่ะ
นี่เด้10บน
นั่นเด้อั่น รองจากเด่นมากก็เป็นบนเด้
ตา ตามีแต่ตัวบ่มักนี่มันมาอาจารย์บ่เห็นว่าอาจารย์บ่มักเกตมาเด้
อืม
นี่ล่ะตัวอาจารย์บ่มัก <laughs> ตัวห
อืม
หนึ่งเด้
นึงนี่
โอ้
ครูบาก็เลยบ่จับคู่ครูบามัน
ครูบาบ่มักนะคะ
บ่มักก็เลยบ่
ครับ
อืม
เพราะ <coughs> ว่าครูบามักห้าก็เลยมาจับได้แค่สองตัวนี่
ค่ะ
59กับ53
แม่น54ก็เอาบ่ได้
อืม
4ก็บ่ได้
57มันก็มาบ่ได้ ก็ได้แค่สองตัวนี่นะแต่ว่าคันมันมาบนบ่ได้ก็คือสองตัวนี้ก็คืออยู่ล่าง
ค่ะ
อืม
สองตัว
เนี่ยอาจารย์ มันเอาลงมาให้ละเนี่ย
เป็นได้แค่สองตัวล่าง3กับ4
แม่น แม่น
เป็นหลักหน่วยล่างแมันบ่ค่ะ
หลัก 10 10ล่างเลย
โอ้หลักสิบล่าง โอ้โห
3กับ4เป็นหลักสิบล่าง
อืม
หลักหน่วยก็เป็นเก้าที่ครูบาเพิ่นจับให้ มีเก้ากับสาม อ้ออันนี้บนตัวนี้
แต่เล็ก
อันนี้ตัวเด่นอยู่นี่
แม่นคืออันเอาตามสูตรมาแล้วคัดมาว่าตัวใดมันเด่นนะ
ครับ ครับ
ครูบาก็จับมาใส่นี่ไว้ซะก่อน
อืม
อืม
วันนี้จะมาหาคัดว่าหลักสิบตัวใดที่อยู่หลักสิบตัวใดที่
อ่าอืม
3หาว่าผิดว่าตัว
อืม
4 9
ล่างเด้อ
3 9 ครับครับลางลางเนาะครับเนาะลางลาง
เบิ่งจะดีเด้อ มี4939แค่นั้นแหละ
4939
แต่ว่าเจ็ดมันมาดูครูบากับบ่อยากเอาใส่อีก
<laughs> มันสิบ่
อืม
เที่ยวทางคืองู
เจ็ดทั้งปีเด้
แม่
โอ้มันก็มาเจ็ดงวดแล้วเด้เจ็ดงวดวันหนึ่งเขามาทั้งหมดทั้งราง
อืม
ค่ะ
มาหลักสิบกับหลักร้อยเจ็ดก็เลยขยันขนาด
มันอันนี้มันมาแต่เจ็ดเจ็ดเขาว่าก็บ่มักเลขตัวเก้าบาท
แมนอยู่
ก็เลยเอาแต่ตัวใหม่ใส่บ่เข้าจ้าเพื่อ
โอ้ยแต่ผมก็ยังบ่มักเนาะเจ็ด งวดวันหนึ่งผมก็ยังบ่มัก ก็เจ้า
แต่ งวดนี้คิดว่า เจ็ดกับเก้านี่ครับตัวใดตัวหนึงกับโผล่แน่นอนนะ
ครับ
อืม
เจ็ดกับเก้างวดนี้
เจ็ดเก้าตรงมาสิครับ
แม่น เพราะว่าสูตรของครูบามันสูตรนี้มันนั่น ความมั่นใจสูตรตัวนี้เพราะคันติดสูตรนี้มันโผล่ตลอดนะ สูตรนี้ มันหักงวดเมื่อกี้มันมาสามตัว257
257โอ้มาสามตัวเลยเพราะว่าอาจารย์มัน
แน่
อืม
บ่มักเจ็ดเนาะครับเนาะ
แน่ นี่งวด92มันก็มาน้ำกันนี่
โอ้ครับ
29นี่ มันนี้มันมาตัวนี้2 257นี่
อืม วันนี้มันมา479ป่ะค่ะ
แม่น
อันบานนี้งวดอัน1 สิงหาเนาะครับนี่
แม่น
อัน479นี่
นี่479นี่
มีในนั้นบ่ค่ะ
มีมี
มีเลยเนาะ
มีในนี้อยู่บ่
มีมีมี
มี
อันดี
มี มีมีเนี่ยแต่ว่าอาจารย์ให้ล่าง
49
อาจารย์ให้ล่างใน49
อ๋อแต่ว่าอั่นบ่ได้ให้สามตัว
บ่
บ่
ตัวนี้คือ
มันเป็นเลขล่างไหม
เอ้า
เป็นเลขติดซื่อๆศูนย์นี่
อ๋อ479เป็นเลขติด
บ่ได้จับคู่ให้ได้
แล้วก็มาจับคู่เอา
ก็แต่ว่าสูตรนี้มันก็อันดีอยู่เด้ล่ะเนาะนี่แม้มันมาสองงวดแล้วเด้
อืม
อืมแม่นแม่นแม่น
เอองวด2992มันก็งวด29มันก็มานี่เห็นบ่นี่
มันมาหลายงวดแต่ว่าครูบาหาก็มาเขียนใส่สมุดนี่แค่สองงวดนี่ซื่อๆหั่นนะ
ครับ
ซุมนี้สิเฮ็ดสถิติมันลง
ค่ะ
แต่ว่าเฮ็ดมาว่ามั่นใจแล้วสูตรนี้ก็เลยว่าเอาลงมาซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
ป่านนี้มันมาตรงกันกับสูตรนี้ได้นี่ นี่สูตรนี้ก็479 คือกัน
นั่น อันนี้ก็4 9คือกันตัวนี้อันนี้สองสูตรชนกันเลยตัวนี้
แม่น แม่นสองสูตรนี้โซนกันเลย
อันนี้สองสูตรตัวเดียวกันเลย
นะ
479ชนกันทั้งสองสูตรเลย
นี่งวดกี่หันแต่มันมาตัวเดียวงวดเมื่อกี้นะมันได้แค่สอง นี่เมื่อกี้มันเข้า25แต่งวดนี้มันมาโซนกันเลย
479นี่คือหาจับตัวแซวมันบ่เจ้าค่ะ
เออ บ่ บ่แล้วเนาะ
แม่น
แม่นอยู่บ่มันมานำกันเด้
แม่นแม่นแม่นเป็นเลขติด
แมน
เป็นเลขติดบ่
มันเป็นเลขติดแม่
เป็นเลขติด
แม่นแต่ว่ามันหามานำกัน
อืมตอนมานำกัน
แต่มันบังเอิญมันมาน้ำกันซื่อดอก29นี่ครับมันสามตัวมันมาน้ำกันซื่อ
เนี่ยเห็นบ่มันมานำกันสองงวดแล้วเด้นี่
แมนแมน
อืม
แต่ว่างวดนี้มันสิมาน้ำกันบ่คันมาน้ำกันก็สิมีแต่
ครับ
49หั้นแหละ
อืม
4997บ่นั่นบ่ครับ
แม่นคันแม่นนะก็สิแม่นตก 97แต่ว่า 47นี่มันมาน้ำกันบ่ได้37ก็มาบ่ได้
ครับตัว 97 น่าเห็นว่าฟังอาจารย์เพิ่นว่ามามกันบ่ได้แต่ว่าตัว79นี่มามกันได้
อืม
79มาน้ำกันนะ
79กับ 49มามกันได้
ค่ะนี่เนาะของอันครูบาบ้านโนนนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่1/8นะคะ 1 สิงหาคม 64นะคะ บนปูไหมา853 053 859 059นะคะสองตัวก็มีหาเก้ากับหาสามนะคะ ค่ะ ส่วนล่าง4939ค่ะ ตัวกันกับ79นะคะท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับตัวเลขนำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ประจำงวดวันที่1 สิงหานะคะ เนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ ค่ะแคปไว้ถ้าเบิ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชมเพื่อได้ มานะคะ เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะของครูบานะคะ เนาะงวดที่แล้วก็ได้มาตรงๆเลย725นะคะ ได้มาหลายงวดแล้วนะคะ เป็นเลขติดนะคะ บัดนี้งวดนี้ก็เลยมาให้เน้นๆเลยท่านผู้ชม ตัวล่าง4939ค่ะ